มีตั้งหกกล่องเลยนะครับรวยจัดหลายเหี้ย
คนเดียว
เอาโอ้โอ้ยมึงไม่เห็นคุณค่าของยาเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมกำลังจะไปหาซื้อของนะครับ
ปาบขึ้นไปบน
เสียงเหี้ยอะไรครับเมื่อกี้เหี้ยเสียงเหี้ยอะไร
เอากูว่าได้
ก็ยิงนะครับโอ้ยยิงไม่โดนอ้าวได้ไงก็นะครับผมนะโอ้โอ้เหี้ยอะไรนะ จะดาวแล้วครับจะดาวแล้วจะดาวแล้วโยนไปครับดีดีทำดีสัตว์ทำดีนะครับ
ดาวสองดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ทำดีทำดีครับทำดีหาที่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  ดาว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 ได้เฮ้ยตัวเหี้ยเลยอ้าวอ้าว
ใส่ใส่
ตายแล้ว
ของยังบอก
ไม่มีเหี้ยเลยนะฮะพวกที่นี่มันจนในสัตว์
ไอ้เหี้ยไม่ขุดจนเลยบอกจอกไอ้เหี้ยพ่อแม่ไม่มีเงินเติมไอ้เหี้ยแม่งนี่ขุดจนเลยไอ้เหี้ยพวกเกิดมาจากทางขยะไอ้เหี้ยแม่ง
อืมจนเลยเออ เออ เออร้องไห้แล้วอีกก็ผมเจอแล้วนะครับตัวที่ผมต้องลาลา ยิงขึ้นนะครับโอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไปไปบวกบวกบวกเอ้ยมึงกูมึงกูมึงกู
ออกออก ถอยถอยถอยไม่ก็อีกระป๋อม
เหี้ยปืน